Hello everyone, welcome back to English online class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง yes no question. Yes no question มันเกี่ยวกับอะไร เราไปดูกันเลย เนื้อหาสำหรับ yes no question จะอยู่ในหน้าที่ 15 ใน class book นะคะ Students, open your class book on page 15 นักเรียนเปิด class book ในหน้าที่ 15 นะคะ จะมีการตอบ yes no question อยู่ ครูจะเอาการตอบ yes no question มาสอนเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะเอามาดูกัน ครูนุกบอกว่า yes no question เป็นประโยคคำถามที่ผู้ตอบสามารถตอบได้แค่ 2 อย่างก็คือ yes กับ no เท่านั้น Yes เรารู้กันอยู่แล้วถูกไหม แปลว่าใช่ No แปลว่าไม่ใช่นั่นเอง ประโยคคำถามประเภทนี้จะใช้ verb to be ในการสร้างประโยคอย่างไรมาดูตัวอย่างกัน Are you a student? Yes, I am. Are ในที่นี้เป็น verb to be you เป็นประธานของประโยค เขาตอบว่า yes, I am. Am ตัวนี้ก็เป็น verb to be ถาม you ต้องตอบ I ถามเป็น verb to be ก็ต้องตอบเป็น verb to be เช่นกัน ตัวย่อของ yes I am ก็คือ yes I'm. Yes I'm. ประโยคถัดมา Are they students? Are they students? พวกเขาเป็นนักเรียนไหม Yes, they are. Yes, they are. Verb to be ในที่นี้คือ are นั่นเอง ตามด้วยประธานคือ they ประธานคืออย่างเดียวกันถูกไหม they ก็ใช้ they เหมือนเดิม verb to be คือ are ก็ต้อง are เหมือนเดิม และสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้ว่า yes, they're. Yes, they're. ประโยคถัดมา Are they happy? Are they happy? Yes, they are. Yes, they are. Are ก็คือ verb to be ใช่ไหม ประโยคคำถาม verb to be ตัวไหน คำตอบก็ต้อง verb to be ตัวนั้น ประธานคือ they ก็ลากลงมาได้เลยเป็น they ตัวย่อของมันคือ yes, they are. Yes, they are. ประโยคถัดมา Is he sick? Is he sick? Yes, he is. Yes, he is. Verb to be คือ is ถูกไหมคะ ใช้เหมือนกันเลย verb to be ประธานคือ he he ที่แปลว่าเขาผู้ชายใช่ไหม he เหมือนกัน หา ตัวย่อของมันก็คือ yes he is. Yes he is. ประโยคถัดมา Is she hungry? Is she hungry? Yes, she is. Yes, she is. Verb to be เช่นเคยเลยคือ is is เหมือนกัน ประธานคือ she ที่แปลว่าหล่อน ประโยคคำตอบก็ต้องใช้ she เหมือนกัน Yes, she is. ตัวย่อของมันก็คือ yes, she's. ต่อไป Is it possible? Is it possible? Yes, it is. Yes, it is. Is นี่ก็คือ verb to be ประธานคือ it. It possible นี้แปลว่า เป็นไปได้ ประโยคนี้ก็เลยแปลว่ามันเป็นไปได้หรอ มันเป็นไปได้ไหม Oh yes, it is. ใช่ มันเป็นไปได้ ตัวย่อก็เช่นเคยเลย yes it มาดูตัวอย่างประโยคที่ตอบแบบปฏิเสธบ้างนะคะ Are you thirsty? No, I am not. No, I am not. Verb to be เช่นเคยก็คือ are แต่ในประโยคคำตอบเป็น am เพราะประธานเป็น you ถาม you ต้องตอบ I ซึ่ง I จะคู่กับ am เสมอ you ก็จะคู่กับ are เสมอ และก็อย่าลืมคำว่า not เพราะเป็นประโยคปฏิเสธถูกไหม เป็นประโยค no เราห้ามลืมเติม not เด็ดขาด ตัวย่อของมันก็คือ no I'm not. No I'm not. ประโยคถัดมา Are we going to the movie? Are we going to the movie? No, we are not. No, we are not. Are verb to be are เป็น verb to be ประธานในที่นี้คือ good job we เป็นประธาน ประโยคคำตอบก็ต้องใช้ we ถ้าตอบ no ก็ต้องอย่าลืมคำว่า not ตัวย่อของมันก็คือ no we aren't. No we aren't. No we aren't เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ และนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงใช้ are เพราะว่าประธานคือ we we มีมากกว่าหนึ่งคนถูกไหมต้องใช้ are ประธานมีมากกว่าหนึ่งคนต้องใช้ are ถ้า I ใช้ am you ใช้ are ถ้าประธานคนเดียว he she it จะใช้ is The next one, are they doctors? Are they doctors? Are they doctors? No, they are not. No, they are not. Are เป็น verb to be are นี่ก็เป็น verb to be they เป็นประธาน ก็ลากลงมาได้เลยใช้ they เป็นประธาน ตอบ no ก็อย่าลืมคำว่า not ซึ่ง not จะอยู่หลัง verb to be เสมอ ตัวย่อคือ no they aren't. No they aren't. ประโยคถัดมา Are they hot? Are they hot? ประธานในประโยคก็คือ they เราก็ใช้เหมือนเดิมเลยคือ they verb to be ก็คือ are are แล้วก็อย่าลืมคำว่า not are ตัวย่อเหมือนเดิมเลยเป็น no they aren't. No they aren't. ประโยคถัดมา Is he playing video game? Is he playing video game? No, he is not. No, he is not. ประธานคือ he เหมือนกันเลย he verb to be คือ is is และตามด้วย not เพราะเป็นประโยคปฏิเสธ เขาเล่นวิดีโอเกมไหม เขาเล่นเกมหรือเปล่านั่นเอง ไม่ เขาไม่ได้เล่น ตัวย่อคือ no he isn't. No he isn't. ประโยคถัดมา Is she sleeping? Is she sleeping? หล่อนกำลังหลับใช่ไหม No she is not. No she is not. Verb to be ก็คือ is is ประธานคือ she หล่อน she เหมือนกัน แล้วก็หลัง verb to be ต้องมีคำว่า not ในประโยคปฏิเสธ ตัวย่อของมันคือ no she isn't. ประโยคถัดมา Is it difficult? Is it difficult? มันยากไหม No it is not. ไม่ มันไม่ได้ยาก Verb to be คือ is is เหมือนกัน ประธานคือ it it. No it is not. ตัวย่อของมันคือ no it isn't. No it isn't. ครูบอกว่าคำถาม yes no question ขึ้นต้นด้วยประธานตัวไหน และ verb to be ตัวไหน คำตอบก็จะเป็นการใช้ประธานและ verb to be ตัวเดิม อย่างที่ครูบอกไป ถ้าประธานในประโยคคำถามเป็น he เป็น she เป็น they ประโยคคำตอบก็ต้องเป็น he เป็น she เป็น they เหมือนกัน และถ้าประโยคคำถามใช้ verb to be ตัวไหน ใช้ is ประโยคคำตอบก็ต้องใช้ verb to be is เหมือนกัน ครูยังบอกอีกว่ามันมีข้อยกเว้นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย are you ต้องตอบด้วย I am เหมือนที่ครูกล่าวไปข้างต้นก็คือ ถาม you ตอบ I นั่นเอง you จะคู่กับ are เสมอใน verb to be I ก็จะคู่กับ am เสมอเหมือนกัน เช่น Are you happy? Are you happy? Yes, I am หรือ No, I am not ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้กันไปก็คือประโยคคำถามที่ตอบด้วย yes no question การตอบ yes กับ no เราสามารถใช้ verb to be ในการตั้งคำถามและก็การตอบคำถาม ถ้าประธานและ verb to be ในประโยคคำถามเป็นตัวไหน ในประโยคคำตอบ yes กับ no ประธานและ verb to be ก็ต้องเป็นตัวเดิม ยกเว้นถ้าถาม you เราต้องตอบ I ซึ่ง you จะใช้ verb to be are I จะใช้ verb to be am นั่นเอง คุณครูหวังว่าการสอน yes no question จะทำให้นักเรียนเข้าใจการตอบคำถาม yes no question ได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.